เอาแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมมานะเคือเมืองครับชื่อเล่นนะครับตำแหน่งแบ็คสองข้าง
โอเค
ข้างไหนก็ได้
ครับ
ครับผม
แล้วสำหรับปีนี้กับอุตรดิตถ์มีความคาดหวังว่ายังไงบ้างครับ
ก็ทำให้ดีที่สุดอะครับ เพราะว่าถ้าได้ลงสนามก็เต็มที่กับเกม
อืม ครับ
สู้ ความหวังปีนี้ สู้มากกว่าปีที่แล้วครับตั้งใจ
โอ
ถ้าทำดับดีเท่าไหร่ก็ อนาคตของเราก็
ใช่ครับ
ดีเท่านั้น
แล้ว ครับเห็นนัดที่แล้วได้รับบาดเจ็บอาการเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ยังลงฝึกซ้อมกับพวกพี่ๆเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ ก็ยังข้อเท้าบวม
อืม อืมแล้วคาดว่าเมื่อไหร่จะหายครับ
ก็น่าจะก่อนเปิดฤดูกาลสักอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ตอนนี้กำลังรักษาสภาพร่างกาย
อ่า
ครับผม
ครับ
ก็อยู่หยุดหยุดก็เซ็ง
<laughs>
ก็เห็นเพื่อนซ้อมมันๆก็อยากซ้อม
อ่า
ครับผม
แล้วมีอะไรฝากถึงแฟนคลับมั่ง
ก็ยังไงก็นัดทุกนัดนะครับ ขอให้ส่งกำลังใจเชียร์ทีมของ uttaraditsu เอฟซีด้วยครับ ก็คือบ้านเรา
โอเค
ขอให้ส่งส่งกำลังใจมาเยอะๆ นักเตะจะได้มีกำลังใจลงสนาม
อ่ะ
จะได้แข่งแบบทำทำผลงานให้ออกมาดีครับผม
ครับครับครับโอเค